เพื่อนๆหลายคนคงเห็นข่าวเรื่องตัวจอย controller DualSense ลายพิเศษ Limited Edition ที่เป็นของรางวัลในกิจกรรม McDonald's Steam Week ที่ McDonald's ออสเตรเลียได้ฉลองครบรอบปีที่ 50 กันมาบ้างแล้ว แต่ที่เป็นข่าวคึกโครมขึ้นมาเลย ก็ตรงที่ Sony เองได้ทำการแจ้งว่าไม่อนุญาตให้ McDonald's ออสเตรเลียใช้ DualSense ลายพิเศษ Limited Edition ดังกล่าว เป็นตัวส่งเสริมการร่วมสนุกกับกิจกรรมในครั้งนี้ จึงต้องถูกถอดออกไป ก็เลยไม่รู้ว่างานนี้ทาง McDonald's นั้นได้พูดคุยกับทาง Sony กันก่อนหรือเปล่า กับกิจกรรมตัวนี้ จะแตกต่างกับอีกฝั่งหนึ่งของ Microsoft
We're truly excited to be sharing this revolutionary new product with you.
With smooth surfaces and ergonomic form for enhanced comfort during enjoyment.
With instant sharing capabilities, it's bringing people together. Bold yet simple graphics with a dramatic pop of color.
Perfection.
เมื่อรูปร่างจริงเมื่อออกมาจำหน่ายแล้ว อาจจะไม่เหมือนเป๊ะสักเท่าไหร่ก็ตาม ก็สามารถที่จะสร้างกระแสได้ดีทีเดียวในประเทศอังกฤษ และเหตุการณ์ McDonald's นี้ก็ทำให้มองได้ว่า Sony นั้นให้ความสำคัญกับแบรนด์หรือยี่ห้อของ PlayStation อย่างมาก ซึ่งข้อมูลนี้ก็มีการเชื่อมโยงไปกับสไลด์หนึ่ง จากเนื้อหาที่ไม่ได้พูดไว้ในตอนที่แล้วกับเรื่องของตัวแบรนด์ จากข้อมูลภาพนี้ PlayStation นั้นได้ขยับขึ้นมาอยู่ที่อันดับ 9 เรียกว่าติด 1 ใน 10 ของแบรนด์ยอดนิยม จากเมื่อก่อนนั้นอยู่ในอันดับที่ 16 เรียกได้ว่าคนทั้งโลกนั้นได้ให้การยอมรับแบรนด์ PlayStation เพิ่มมากขึ้น ในช่วงระยะเวลา 2-3 ปีนี้ที่ผ่านมา และส่วนหนึ่งก็คงด้วยการเปิดตัว PlayStation 5 ที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก ดังนั้นจึงไม่แปลกใจเลยที่คนทั้งโลกหากนึกถึงเครื่องเล่นเกมคอนโซลที่จะได้สัมผัสประสบการณ์ในการเล่นที่ไร้ขีดจำกัด Play has no limit ก็จะนึกถึง PlayStation เป็นอันดับต้นๆ แล้วคุณล่ะพร้อมที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในสังคมของ PlayStation แล้วหรือยัง
PlayStation.